สวัสดีค่ะ หนูนันจากร้าน Smile IT Service นะคะ สวัสดีตอนเช้ากันทุกคนเลย วันนี้นะคะก็จะมีงาน Apple Watch หนึ่ง กล่องนะคะ ส่งมาจากจังหวัดชลบุรีค่ะ จะมาแกะกล่องให้ดูกันนะคะว่า เป็นซีรีส์อะไรแล้วก็มาส่งซ่อม Smile IT Service เนี่ยในอาการอะไร โอเคค่ะ โอเค อันนี้ก็ลูกค้าเขาก็จะเขียนรายละเอียดนะคะ ชื่อเบอร์โทรติดต่อกลับ แล้วก็ที่อยู่นะคะ ส่งแนบมาให้ด้านในด้วย ตัวนี้เป็น Apple Watch นะคะ สายสีขาวมีสายมาด้วยทั้งบนล่างเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่ามันเป็นซีรีส์อะไรนะคะ นี่ค่ะ แตกนะคะ อ่ะ จะชี้จุดแตก ให้ดู บริเวณที่แตกนะคะ ก็จะเป็นทั้ง อ่า ตรงนี้ และตรงนี้ค่ะ นอกนั้นก็จะมีรอยร้าวรอบ มุมจอเลยนะคะ รวมถึงตรงกลางด้วยนะคะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็น Apple Watch Series ห้า ค่ะ ซีรีส์ห้าขนาด สี่สิบสี่ มิลนะคะ เดี๋ยวเราลองมากดเปิดเครื่องกันดูก่อนนะคะ ดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม ลูกค้าคนไหนนะคะที่ทำการส่งเครื่องมาซ่อมแล้ว เป็นงานจากต่างจังหวัดนะคะ หรือเป็นงานขนส่งต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณส่งแล้วเนี่ย ยังไงรบกวนนะคะ แจ้งเข้ามาที่แอดมินหน่อยนะคะ ส่งเลข tracking เข้ามาไว้ให้เราหน่อยนะคะ รวมถึงชื่อหน้ากล่องที่คุณจ่าหน้าหน้าซองมาด้วย เมื่อเครื่องคุณมาถึงแล้วเนี่ย หรือว่าการขนส่งล่าช้าตกหล่นยังไงเนี่ย อย่างน้อยมี tracking ทางเราจะได้ช่วยอีกแรงหนึ่งที่เพื่อที่จะตามพัสดุของคุณลูกค้าให้นะคะ เพราะบางทีเนี่ย ติดต่อทางแอดมิน แต่ว่า ของมาถึงช้าหน้าร้านก็ยังไม่รู้นะคะ ยังไงก็ส่งเลข tracking มาให้หน่อยแล้วกันเนอะ โอเคค่ะ ตอนนี้มันติด password นะคะ เดี๋ยวยังไงจะต้อง ขอ password ลูกค้าตัวนี้ถ้าเกิดลอกกระจกจบก็ไม่น่าจะมีอะไรค่ะ แต่ยังไงเบื้องต้นก็ต้องตรวจเช็คดูก่อน basic เลยก็ลองมาตั้งบนแท่นชาร์จดูนะคะ โอเคค่ะ สถานะชาร์จไฟก็ยังเข้าอยู่นะคะ เก็บไฟหรือไม่เก็บไฟยังไงเช็คได้อีกทีนึงหลังให้ช่าง ตรวจดูนะคะ ยังไงนะคะ ลูกค้า Apple Watch นะคะ ทุกซีรีส์เลย หนึ่งถึงห้า นะคะ กระจกแตกแบตนะคะ บวม สามารถส่งมาซ่อมกับ Smile ไอ ที Service เราได้ทุกสาขาเลยค่ะ ไม่สะดวก Walk in มาหน้าร้าน ติดต่อแอดมินผ่านเพจ Facebook ได้นะคะ ขอชื่อที่อยู่จัดส่งเพื่อที่จะส่งมาซ่อมกันแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนลาไลฟ์สดคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ